สวัสดีครับผม วันนี้เจอกับผมบ่าวบ้านไทลื้อครับผม วันนี้ผมจะมาเยียะเมนู ต้มยำป๋า ป๋าอะไรนะ ป๋าทับทิมครับผม นี่เครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ลื้อฮ้องผักป้อมเมืองม่านนะครับ แล้วก็กะเพรานะครับ ใส่เพื่อความเผ็ดร้อนครับ แล้วมีข่า จะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม แล้วก็วันนี้ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยครับ นี่ครับผม มีมะเขือส้มนะครับ มะเขือส้ม คนเมืองฮ้องมะเขือส้มนะครับ คนไทยเรียกมะเขือเทศนะครับ หอมแดงนะครับ พริก มะนาวครับผม ไปผ่อขั้นตอนต่อไปเลยครับ
เผ็ดจริงๆ เลยนะ ตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น ตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียว
อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว
ปานนั้นเชียว
โดนนิดเดียวยิ่งแสบยิ่งเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน เผ็ดร้อน
แต่จะเผ็ดยังไงเราก็กิน
เราก็กิน
กินจนลิ้นจะพองจะพัง เราก็กิน เราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
ลองได้กิน
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่
พร้อมกัน แม่พริกขี้หนู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยง ขอชิมว่าเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ด อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด ก็หน่อย
นี่ก็ใส่เห็ดไปเลยครับ ป๋ามันสุกง่ายอยู่แล้วครับ ใส่เห็ดแล้วก็โรยไปมะเขือเทศนะครับ ครับผม เดี๋ยวรอน้ำเดือด เรามาใส่ป๋ากันครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ป๋าเลยครับ กลัวมันล้นหม้อได้วะ ใส่แล้วบ่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวป๋าจะคาวครับ เอาบ่ เหลืออี้ไว้ทอดบ่ แค่นักมันล้นหม้อแล้วเนี่ย โอ้ ขออภัยนะครับ ถ้าใผอยากเป๋นสปอนเซอร์ให้ก็บอกได้นะครับ นี่ครับ จะล้นหม้อแล้วครับผม นี่ก็รอนะครับ หิวข้าวครับ
หนูอยากข้าว
ข้าวอยากกิน ครับ นี่ก็แม่ครัว
ไม่กลัวเขานั่งมา
จะทอดฮอทดอกนะครับ
เดี๋ยวหัวก็ออกแล้ว
ครับผม เอาก่อนมาปรุงเลยครับ ใส่มะนาวครับ ผมไปเสกหม้อมาครับ เจ้าของหอครับ ไปยืมเจ้าของหอมาครับ น้ำเลย ต้องใส่นักนะครับ เดี๋ยวมันจะส้ม ใส่แล้วก็จิ้มไปครับ ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ แชทเข้ามาหาเลยครับ กระทะน้อยไหมครับ ครับผม ใส่ไปพอประมาณครับ ตะกี้ผมใส่เครื่องปรุงไปหมดแล้วครับ เหลือแต่มะนาวกับน้ำปลา ขอน้ำปลานะครับ น้ำปลาเปิดซิงเลยครับ มันบ่เค็มก็ค่อยใส่แหมครับ ต้องคนแฮงนะครับ เดี๋ยวป๋าจะเละครับ ชิมครับ แก้นยังติดแล้วไหมครับ เข้าท่าครับ เหมาะเลยครับ ใส่ผักครับ ใส่เลย ใส่ใบกะเพราครับ ต้นหอมผักชีเอาไว้โรยหน้านะครับ ต้องคนแฮงครับ เต๊กๆ ครับ ครับผม ไปเจอกันตอนเสิร์ฟเลยครับผม ครับผม ผมก็คั่วพริกมาครับ หักพริก โอ้ย มะกอกให้สักกำ ครับผม จะเหมาะ ขอหยิบน้ำนะครับ วันนี้น้ำพริกถั่วเน่านะครับ ของผมเอง ของอุ้ยผมเองนะครับ ถ้าจะเหมาะ สุดยอดครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตั๋วไปกินก่อนครับ สวัสดีครับ